โชคครับ ขึ้นบ้านนอนกันไหม ไปนอนไหม ไม่นอนเหรอ นี่มีจะขึ้นบ้านแล้วไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำไหม ไม่อาบทำไมอ่ะ ลูกไม่อาบน้ำมาสองปีแล้วนะ ไม่อาบ
ไม่อาบ อุ้ย
ไม่อาบจริงเหรอ สองปีแล้วมันเหม็นนะ
อืม
เออไม่อาบทำไมอ่ะ ลูก ลูกไม่อาบน้ำมาสองปีแล้วนะตั้งแต่เลี้ยงมานี่มียังไม่อาบให้ลูกสักที มันไม่อาบเหรอยังไงก็ไม่อาบเหรอ
ไม่อาบ อื
ไม่เหรอ
ม ไม่อาบ
ทำไมถึงไม่อาบ ทำไมถึงไม่อาบอ่ะ มันหนาวหรือมันร้อนอ่ะ หนาวไหมอ่ะ ลูกกลัวน้ำเหรอ กลัวน้ำไหมอ่ะ หืม อื
อื
ม
ม
ลูกกลัวน้ำเหรอครับ อย่าถีบมามีสิ ไหนคุยกับมีก่อนลูกกลัวน้ำเหรอ กลัวไหมอ่ะ กลัวน้ำไหมครับ
กลัว
หืม ทำไมอ่ะมีจะพาไปอาบน้ำนี่ ไม่อาบก็มันร้อนเนี่ยมีตัวเหนียวมีจะอาบน้ำแล้วขึ้นบ้านนอน เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่อาบ ยังไงก็ไม่อาบเหรอ อาบเถอะ ไปอาบน้ำกันนะ นะ ไปไปอาบน้ำกัน นี่พาไปอาบน้ำนะลูกนะ อยู่โอเคไหมอ่ะ เออเอ้า
อ่า
ตัวเหม็นนะถ้าไม่อาบนะ มันจะตัวเหม็นไม่มีใครกล้าหอม ไม่อาบ
อืม
โอ้ย ไปงั้นขึ้นนอนถ้าไม่อาบน้ำก็ขึ้นไปนอนไหม
ไปขึ้นนอน
ขึ้นนอนไหม ถ้าไม่อาบน้ำก็ขึ้นไปนอนนะ นอนไหมลูก นอนไหมครับ หืม หืม ถ้าไม่อาบน้ำก็ขึ้นไปนอนเนาะ เอามีพาขึ้นไปนอนนะครับ นอนไหม เดี๋ยวโชคขึ้นไปนอนไหมลูก ไปขึ้นไปนอน นอนไหม หืม
ไป bye bye เอฟ ซี หน่อย
ไปขึ้นไปนอนเนาะถ้า ไม่อาบน้ำก็ขึ้นไปนอนนะลูกนะ
bye bye พี่เอฟ ซี หน่อยลูกไป
นอนไหมลูก ขึ้นบ้านนอนไหม โอ้นอน นอนไหมลูก ขึ้นบ้านไปนอนกันดีกว่านะ ตกลงนอนไหม นอน
อืมไป
ไปไปนอนถ้างั้น
ไป bye bye พี่ เอฟ ซีก่อน
บายบายก่อนบายครั
bye bye
บ อ่ะบายบายครับ
น่ารักจริงเลย